แล้วก็นี่แหละ
ค่ะ
นี่ก็จะเป็นประเด็นหนึ่ง
อืม
เรื่องของการยื่นแก้ไขมาตรา
อืม
สองเจ็ดสอง อ่ะ ซึ่งจริงๆเนี่ยพรรคเพื่อไทยเขาก็ไม่เห็นด้วยนะ เขาออกมาให้สัมภาษณ์เลยเขาไม่เห็นด้วยที่พรรคก้าวไกลทำแบบนี้
ค่ะใช่ อืม
ในเมื่อคุณต้องการได้เสียงอ่ะของสว แต่คุณกำลังจะไปปิดสวิตช์สว เออแต่ว่าพรรคก้าวไกลเขาไม่คิดแบบนั้นไง
อืม
คือเขาเอามวลชนเป็นหลัก
ค่ะ
ก็อย่างเนี้ยวันนี้ในคอลัมน์นะ อย่างคอลัมน์อ่านเอาเรื่องเนี่ยเขาบอกไว้เลยบอกว่า
ค่ะ
คือคุณจะปิดสวิตช์สวเนี่ยไปทำไม เพราะว่าเดือนพฤษภาคมเนี่ยปีหน้าสวชุดนี้ก็หมดอายุแล้ว
อืม ค่ะ
การเลือกนายกนะ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของสสล้วนๆเนี่ยอย่างที่คุณต้องการเนี่ย เพราะนั้นเนี่ยอารมณ์ไหนเนี่ย กับอารมณ์ที่ก้าวไกลเนี่ยออกมาเล่นเกมนี้ก็เป็นเพราะว่าก้าวไกลเองเนี่ยต้องการปลุกมวลชน เพื่อ ชนกับวุฒิสภา
อืม
และก็ต้องการปลุกปั่นสร้างชุดข้อมูลตามที่ตัวเองถนัด เนี่ยคือวันนี้คอลัมนิสต์เองเขาก็ออกมามองในแนวเดียวกันนี่แหละ ว่าคุณกำลังปั่นน่ะกำลังปลุกปั่นอารมณ์อ่ะให้คนเนี่ยมีอารมณ์ร่วมที่จะลงถนนแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม <laughs> นี่
ก็เตือนไว้ก่อนนะว่าเออไอการที่แบบปลุกให้มวลชนเนี่ยลงถนนเนี่ยก็อย่าลืมนะว่ามันไม่ได้มีข้างเดียว
ค่ะ
เออเนี่ยเพราะว่าดูแบบ
โอ้โหนี่วันนั้น
อืม
ใช่วันนั้นเนี่ยพี่แดงวันนั้นเนี่ยวันที่โหวตโหวตโหวตนายกเนี่ยก็จะมีม็อบเสื้อเหลืองมีมวลชนอีกฝั่งหนึ่งแต่ว่าเขาก็คือทางเจ้าหน้าที่เขาไม่อยากให้ปะทะกันเขาก็ให้กลุ่มเนี้ยไปอยู่แถวแถวเขตทหารคือตรงนั้นมันจะมีแฟลตที่พักของมพันสี่นะปรากฏว่าอ่ะเขาก็ไปแสดงออกอะไรตรงนั้นก็เป็นกลุ่มหนึ่งแต่ไม่ได้เยอะมากอันนี้ก็เราก็จะเห็นว่าทางฝ่ายเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็คอยบริหารจัดการแหละว่าเอ้ยม็อบอีกฝั่งหนึ่งแต่โอเควันนั้นเขาอาจจะไม่ได้มาเยอะแต่ถ้าฝั่งนี้ปลุกอ่ะใช่ไหมถ้าฝั่งก้าวไกลปลุกเนี่ยเราก็เชื่อได้ว่าอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเขาก็ต้องออกมาเหมือนกัน
อืม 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 อืมก็นั่นไงแล้วมันจะเกิดปัญหาขึ้นมาไงแล้วก็อย่าลืมนะว่าตอนนี้คือคนไทยเนี่ย
อืม ใช่
ผ่านทุกสถานการณ์มาแล้วผ่านม็อบมาต้องไม่รู้กี่ม็อบอ่ะจนกลายเป็นเรื่องเคยชินของพวกเราไปแล้วอ่ะ
ใช่ เออ
แล้วเหมือนกับสถานการณ์เนี่ยมันเดินมาถึงจุดที่แบบว่าเชื่อมาว่าหลายคนเนี่ยคิดเหมือนกันว่า อยากให้มันจบ พอสักทีได้ไหมอ่ะกับสถานการณ์ที่มันเดินมาเนี่ยม็อบต้องไม่รู้กี่ม็อบต่อกี่ม็อบเนี่ยเมื่อไหร่มันจะจบกันสักทีเมื่อไหร่จะมีใครที่สามารถทำให้ทุกอย่างสถานการณ์ในบ้านเมืองเนี่ยมันกลับมาสงบเรียบร้อยได้แบบ
อืม เออ ค่ะ
เรียบราบคาบจริงๆอ่ะ
ค่ะใช่
เพราะนั้นวันนี้มันถึงมันหมายถึงว่าอารมณ์ของคนเนี่ยตอนนี้คือพร้อมอ่ะทุกคนพร้อมเหมือนกันคือคุณไม่ต้องไปปลุกหรอก เมื่อปลุกข้างนึงอีกข้างนึงก็พร้อมที่จะออกมาเหมือนกัน เนี่ยมันจะเป็นปัญหาไง เพราะฉะนั้นเนี่ยคืออย่าได้ไปอย่าได้ไปทำอะไรที่มันเป็นเรื่องที่มันละเอียดอ่อนอะแล้วมันทำให้เกิดปัญหาในระยะยาวต่อไปอะอืม
อืม ใช่คือจริงๆก็อยากให้อย่างคุณปิยบุตรเนี่ยก็บอกแล้วว่าถ้าพยายามแบบนั้นไม่สำเร็จก็ให้เตรียมที่จะไปเป็นฝ่ายค้านเพราะว่าคือคือเล็กมองว่าอย่างคุณปิยบุตรเนี่ยเขามองในเชิงภาพรวมยุทธศาสตร์ไงใช่ไหมว่าเอ้ยแต่แต่คุณพิธาหรือว่าผู้สนับสนุนเนี่ยคืออยากที่จะชนะในเวลานี้เลยคือเขามองว่าชัยชนะของเขาคือคุณพิธาต้องได้เป็นนายกแต่เชื่อได้ว่าคุณปิยบุตรเขาไม่มองแบบนั้นเพราะว่าเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าการที่การเลือกตั้งครั้งนี้ก้าวไกลได้มาเป็นอันดับหนึ่งอ่ะอันนี้มันก็คือชัยชนะขั้นแรกของเขาแล้ว
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นขั้นต่อๆไปเนี่ยเขาไม่ต้องรีบร้อนตอนแรกเขาคาดหวังด้วยซ้ำว่าเลือกตั้งอีกสองครั้งเขาถึงจะได้อันดับหนึ่ง
อืม
แต่ว่าครั้งนี้มันมาเร็วแล้วเพราะฉะนั้นเขาไม่รีบร้อนในการที่จะ
อืม
ขึ้นมาเป็นรัฐบาลอ่ะเขาอาจจะพร้อมที่จะเป็นฝ่ายค้านอีกสามปีสี่ปีจนถึงเลือกตั้งครั้งหน้าแล้วเขาจะได้แสดงบทบาทการตรวจสอบให้ให้อย่างที่เขาถนัดได้เพื่อเรียกคะแนนเพราะว่าอะไรป่ะพี่มีคนมาพูดเยอะเลยว่าถ้าครั้งนี้เนี่ยมีการให้พรรคก้าวไกลเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลคุณพิธาได้เป็นนายกเนี่ยคือการบริหารประเทศเนี่ยมันมันก็ไม่ง่ายมันมีปัญหาเยอะแยะมันอาจจะทำให้คะแนนนิยมลดลงไปโดยอัตโนมัติก็ได้แต่เพียงแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ไม่ยอมที่จะให้ฝั่งคุณพิธาได้เป็นนายกหรือเป็นรัฐบาลหรอกนะฮะอืม
อืม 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 อืม